เราเจอทางออกแล้ว
แย่ได้จะขึ้นแล้วได้จะขึ้นแล้ว
ทะเล ทะเล
โอ้
วู้
ต้องยกเลย
ยอด นี่ตรงนั้นมุมวิวสวยมากเลย
วู้
ถ่ายตรงนั้นนะพี่ติ๊กมันสวย
เอ๊ะเขาไม่มาซ่อมให้มันไอ้นี่ใช่ไหม
เออ
ทางอย่างนี้เราก็
ถ่ายถ่ายไว้นะ
นะ
ไว้
องค์การซ่อมทาง
เออ
ไว้งวดหน้าเราจะจัดทริปมาซ่อมทางด้วยครับ อันตรายมากฮะ ดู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 ล้อตก ไม่ตกหรอกพูดเล่น อุ้ย
คือมันก็ไม่กี่แผ่นเองนะ
ผู้หญิงเราก็ลุยนะครับทริปนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ยกเว้นเด็กและกระเทย